ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าที่ได้มาพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้
เป็นสุขสันต์ขอบันดาล ถ้าประสงค์
กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกสู่ฟ้า ปล่อยปลาสู่น้ำ และปลูกป่าเพื่อ รักษามรดกนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพ จึงจัดทำผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อหาทุนไถ่ชีวิตโคกระบือดังกล่าว
โดยไม่มีการผูกผูกพัน ต้องใช้ทุน โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
ไปแล้ว ตัวที่สี่ตัวที่ห้า
รับเอารับเอาพ่อวางเร็วๆมันจะแตก
ชัยมงคลคาถา ยืนด้านหน้าจะได้มอบวัวเพราะนะครับต่อจากวัว ก็จะไปปล่อยปลาสู่น้ำ
น้อง อ่ะอ่ะ อ่า
เพื่อเป็นมรดกแห่งชุมชนนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นมอบครับไม่ใช่งานธรรมดาเป็นงานยิ่งใหญ่ ผู้มาร่วมงานก็จะได้บุญ
อ้าวนักเรียนตบมือหน่อย
ลอยลงกันใหญ่เลย